ขณะนี้รถของเรากำลังแล่นผ่านอนุสรณ์สถานหาดเตยงามอนุสรณ์สถานหาดเตยงามแห่งนี้หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินได้จัดสร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชสดุดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า เนื่องในโอกาสทรงเรือใบด้วยพระองค์เองจากพระราชวังไกลกังวลหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ข้ามอ่าวไทยมายังหาดเตยงามอ่าวนาวิกจิน อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเป็นระยะทาง หกสิบ ไมล์ทะเล ใช้เวลาประมาณ สิบเจ็ด ชั่วโมง โดยในวันดังกล่าวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงฉลองพระองค์ชุดปฏิบัติราชการสนามของทหารนาวิกโยธินเป็นครั้งแรก และเสด็จนำธงราชนาวิกโยธินปักไว้ณก้อนหินใหญ่บนชายหาด กลางอ่าวนาวิกโยธินแห่งนี้นั่นเอง
เต็มเนี่ย
ขณะนี้รถของเรากำลังแล่นผ่านถนนเลียบหน้าผานะครับ เป็นถนนที่มีความสวยงาม ใช้ในการถ่าย ละครหนังภาพยนตร์โฆษณาหลาย ๆ เรื่องนะครับรวมถึงการถ่ายพรีเวดดิ้งด้วยนะครับ ปัจจุบันเราเรียกว่าผาวชิราลงกรณ์เดิมชื่อว่าผาแดงตามสีของหน้าผานะครับ เป็นสถานที่ฝึกไต่หน้าผาของทหารนาวิกโยธิน เมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบสาม สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์ พระราชอิสริยยศในขณะนั้น เสด็จทอดพระเนตรการสาธิตการไต่หน้าผา หน่วยจบการสาธิตพลเรือตรีโสพล สุยานเสนกร ผู้บัญชาการกรมนาวิกโยธินในขณะนั้น ได้กราบทูลขอพระราชทานชื่อหน้าผาเพื่อเป็นเกียรติประวัติ และขวัญกำลังใจแก่ทหารนาวิกโยธินทุกนายสืบไป ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์ได้พระราชทานชื่อหน้าผาแห่งนี้ว่าผาวชิราลงกรณ์นั่นเอง
ลงใส่รถไปห้านาทีครับ
ลง
ใครจะเอาของมาเอาของลงไปด้วยนะครับ
มา ป่ะ สวย สวยมากเลย นี่ค่ะ พาจะพาไปดู โอ้ยเสียงคลื่นสาดชวกชวกชวก ตอน ที่ฉันไม่ทำอะไรก็ไม่โทรมานะ เอาคนเหรอ เอามีคนเล่น น้ำที่ไหน ไปขึ้นรถ ขึ้นยัง แล้ว คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ